นี่เหรอ
อ๋อ อันนี้ปัญหาไปเกี่ยวกับเรื่องหมวดภาษาไทย
นะ
อาจารย์ยอดกับยืนคู่กับผม
นะ
แล้วก็ประกาศว่า สุนทร จะขอปรึกษาหน่อยดูแล้วท่าทางในทอนพูดปั้นได้
นะ
นี่ปั้น นี่ก็เอ๊ะจะได้เลยมันมีครูบาอาจารย์ เตียก็ เอากล้วยหวี
อืม
ธูปเทียน ปัก กลับไหว้ อันนี้ พอไหว้เสร็จแล้วก็ลงมือปั้น เอ๊ะ มันก็เป็นรูปเป็นร่างนี้ได้ พอไม่ทินมาเลย เอ๊ะทอนมันเป็นรูปเป็นร่างได้เนี่ย เอ๊ะแกนี่แกเป็นช่างปั้นมันอะไรเมื่อไรบอกไม่เคยทำครับนี่ตัวแรก ตัวแรกนะ
ตัวแรกเลยเหรอ เหรออ๋อ
ตัวแรกพอต่อไป ไม่ยอมกันเลยเว้ย
อืม
วรรณคดีมันก็ต้องมี3ตัวใช่ไหม
อืม
มียักษ์ มีสุนทรภู่ยักษ์ กำลังเล่าเรื่องนิทาน
อืม
ให้เด็กฟัง มียักษ์มี นางเงือก
อืม
มีพระอภัยมณีเป่า
อืม
ปีให้ หลงมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างเงี้ยนะ แค่นี้ เสร็จแล้วก็ จานวัชรีมาเลย กระแทกครึ่งเลย
นะ
เอาแล้วคุณทอน ต้องทำให้สำเร็จนะถ้าไม่สำเร็จเดี๋ยวเป็นอะไรไปนะ จะไม่ทำอะไรอีกคุณทอนเนี่ยกลัวตาย ไม่ทำ
ทำไม
กลัวเขาบอกว่าสำเร็จแล้วจะตาย
เหรอ
พอปั้น ได้ นางเงือก กำลังนมยานเธอพลาบเลย
นะ
แล้วก็ ปั้นเสร็จแล้วจะเอาให้เสร็จนะ ไปอีกตัว ตังก็ไม่ได้สักบาทนะเตี๋ย
นะ
ไม่ได้บาท
อืม
ทำให้เพื่อเด็กนักเรียน
อืม
อยากให้เด็กเป็นคนดีกัน
อืม
มีหัวคิดมี อะไรทำเหมือนครูบาอาจารย์ อย่างสุนทรภู่
อืม
ที่เล่านิทานให้ฟัง เอาอย่างนิทานที่สุนทรภู่เล่าให้ฟัง
อืม
ทีนี้ เอาบายอใหญ่เลยทอน ปานแมนอีก
นะ
ปานหนังเงือก
อืม
หนังเงือก แต่นี้ตัวเข้มเลย มาแล้วเว้ย มาอีกคนแล้วเนี่ย อาจารย์อะไรมา ปั้นหนังยักษ์ตัวสวยเลยเนี่ยเอาเลยบายเอา แม่อีกเลยโมมือไม้ที่หายหมด
อ่ะ
ปูนกัดอ่ะ
คุณกัดอ่ะ
แล้วเตี๋ยไม่เคยลองเรียกสิทธิพิเศษจากใครเลย
อืม
ทำด้วยความใจรัก ยกมือไหว้ครับ พานดอกไม้ธูปเทียนมาวาง ถ้าไม่มีครูอาจารย์ก็ต้องทำอย่างนั้น ไหว้เสร็จปั๊บก็ลงมือปั้นเลย เด็กดูก็เต็ม เสียหายเด็กบางคนก็ทะลึ่งเสือกแต่งให้นนใส่หนวดใส่อะไรให้
<laughs> ใส่หนวดด้วยเหรอ ทำไม
อันนี้มันแกล้งลุงทอน
อ่ะ
ทอนก็ทำไหมแต่ดินมันอ่อนมันแกะออกได้
อ๋อ
ต่อมาอีก อันล่าสุดเลย
อืม
ยายวัจรีมาถึงเลย ทำมาต้องทำครบ ชุดนะ นางยักษ์นางเงือก อะไรให้เสร็จสี่อย่าง
อืม
ปั้นนางเงือกจังว่าปั้นเนี้ยในไรเนี่ย คนมาดูกันเต็ม
อ่ะ
ปั้นในไรเนี่ย
อ่ะ
ห่างนานะ
อ่ะ
ปั้น นางเงือกแม่นมยานไปหน่อย
อืม
แล้วก็ ปั่นเสร็จครับคนก็มาดู ไอออดผสมอีกแล้วไอออดขอช่วยปั๊มด้วย
นะ
เพื่อการศึกษา
นี่ อ่า
ผมก็บอกว่าเพื่อการศึกษานะแม่
แล้วไปวางตรงไหนอะ
โรงเรียนนี้
อยู่ตรงไหนอาคารอะไรเนี่ย
คันหนึ่ง
อืมหมดเลยเหรอ อืม
มีสระน้ำมีอะไรนะ
อืม
แค่นั้นละเดี๋ยวทำแค่นี้
อืม
คอยทุบเขาฮะ
อืม
เจอไม้พองก็อยู่เหมือนช่าง
นะ
วางเจอไม้พองกับเขาฮัก
<laughs> ไม่พร้อมลูกเสือ เหรอ อืม
ละหมดละ
หมดละแค่นี้ โอ้โห
แล้วต่อมา
แล้วให้เด็กเด็กรักษาไว้ไงจะให้เด็ก
เด็กแต่ละกลุ่ม
อืมตอนนี้เราจะบอกให้เด็กรักษาสิ่งที่เราสร้างไว้ให้ลูกหลานดูได้ไง
เราก็บอกว่า ตอนเขาไหว้ครูเลยเนาะ
อืม
ไหว้ครูเขาลุงทอนอยู่ตรงไหนก็ไปตามมา ให้มาไหว้กราบ ก็มาไหว้กราบแล้วก็ขอให้เด็กแล้วให้ลุงทอนพูดบอกว่าขอให้ช่วยกันรักษานะเป็นสมบัติของโรงเรียนไม่ใช่ของลุงนะ
อืม
เป็นของโรงเรียนช่วยกันรักษา อย่าทำลายเป็นครูบาอาจารย์ สอนภาษาไทยให้เราปรุงภาษาไทยแค่นั้นแหละสวัสดีครับ ลงกลับไปทำงานอย่างเขา
นะ อ๋อไปประกาศในวันไหว้ครูด้วยเหรอ
วันที่ วันสำคัญเอง
เหรออืม หน้าเสาธงหรือเปล่า
นาสอง
โอ้โหโคตรเท่เลยอะตอนเคารพธงชาติเลยเหรอ เหรออืม
ไม่ใช่ผู้เคารพธงชาติ
ไหนไหว้ครู
ไม่ใช่
ไหว้ครูในโรงหอประชุมอะ อ๋อหอประชุมเก่าอะ
ทีนี้ เอาแล้วสิเนี่ย ไอ้ทอนไม่เป็นต่างงานทำ
อืม
เดี๋ยวปั่นนางยักษ์เดี๋ยวปั่นนางเงือก ไปเรื่อยเลย
นะ
ไม่ว่างไม่ค่อยว่าง
นะ
ปั่น ไอ้ พวกนี้ มันเราต้องขอโทษเขาก่อน
อืม
เพราะเรามันเป็นครูอะไรนะ
อืม
ขอให้สำเร็จมันก็สำเร็จจริงๆอะเรา
อืม
แล้วเราจะให้ปั้นอีกก็ไม่เอาโรงเรียนอื่นมาขอให้ปั้นไม่เอา
นะ
กลัว
นะ กลัว กลัวทำไม
ท่านเกลียดจะทำไม่ถูกส่วนเขา
อ๋อ
อันนี้เอาดังใหญ่เลย
นะ
ไปปั้นตามโรงเรียนเดียวเป็นวิทยากรตามโรงเรียนอีก
ทำไม
โรงเรียนมาโรงเรียนหัวค่าย
นะ
แล้วโรงเรียนอะไรอีกโรงเรียนไปปั้น แม่ชักเหนื่อยจะแล้วว่า
<laughs>
ปั้นคนเด็กมัน เลยนี่ก็ ปั้นนี่ก็หยุด ไม่ปั้นแล้ว
นะ
หยุดพักก่อน
อืม
เนี่ยแค่นั้นแหละหยุด